ความสุขอยู่ตรงไหนวะบุ๋มกับการที่เราช่วยเหลือแล้วเหนื่อยมากนอนกลางดินกินกลางทรายแทนที่จะอยู่บ้านแทนที่เราจะแบบว่าทำงานในวงการซึ่งน่าจะได้เงินแต่มานี้มีแต่รายจ่าย
อืม โอ้โห ค่ะ สวยๆก็ได้ อืม
บุ๋มบอกเอ้ยพี่บอยรู้ไหมแต่ละวันเนี่ยเช้ากลางวันเย็นเลี้ยงข้าวทีมงานเนี่ยก็เป็นเงินส่วนตัวไม่ใช่เป็นเงินมูลนิธิ
อืม ไม่ค่ะหมูมีความสุขที่ได้เห็นคนมารวมพลังกันทำความดีค่ะต้องเข้าใจว่าทีมงานหนูไม่มีเงินเดือนถูกไหมแต่เขามาเพราะว่าเออได้เจอแม่แล้วแม่ให้พลังงานเขากลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทำสิ่งดีๆกิจกรรมดีๆร่วมกันเขามีความสุขกับบ้านแต่บ้านเขาบางคนเขาก็มีมีมีพ่อแม่เขามีพอมีตังค์ที่จะ
ค่ะ อืม มีกิจการ
มีกิจการ
หลายคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาลงมาในพื้นที่ต่างจังหวัดมาทำศูนย์อาหารช่วยเหลือที่บุ๋มทำเนี่ยเราได้รับรอยยิ้มแววตาจากคนในพื้นที่ที่เขาขอบคุณที่เขากอดเรามันเป็นพลังบวกมากๆนะทุกคน
อ่า จริงอย่างเมื่อวานน่ะตรงหนองยะแก้วอ่ะคุณแม่สองท่านนะคะเขานั่งระบายความรู้สึกที่แบบอยู่ตรงเนี้ยมาอัดอั้นเป็นสิบสิบปีโดนเขมรเนี่ยเอาเอาอาวุธมาขู่ไม่ให้ไปทำที่ไปทำนาในที่ของตัวเองโดยขู่ทำร้ายร่างกายโดนนู่นโดนนี่แล้วเมื่อวานเขาก็พูดจู่ๆเขาพูดชื่อว่าเนี่ยอยากให้คุณถ้าทางภาครัฐยังไม่รู้ว่าทางภาครัฐจะใครเป็นคนสั่งการอย่างน้อยคุณบุ๋มหรือคุณกันจอมพลังมาช่วยหน่อยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าจู่ๆบุ๋มก็เดินเข้าไปเพราะบุ๋มอ้าวได้ยินชื่อบุ๋มเนาะบุ๋มก็เดินเข้าไปสวัสดีค่ะแม่อู้ร้องไห้
อ่าไม่ได้ อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยช่วยด้วยอย่างน้อยมีคนรับฟัง
อืมบางทีเขาไม่มีที่พึ่ง
ใช่อย่างน้อยมีคนรับฟังปัญหาเขาก็ยังดีค่ะ